อ่าสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวนางว่าสิไปเฮือนยายแก้วบัดนี้แหละฝนตกลัดทาง สาวนางก็เลยยังไปบ่ได้พี่น้องฝนตกแห้งเนาะ สาวนางว่าสิไปเฮือนยายแก้วตอนนี้ก็ฝนตกแห้งเด้อพี่น้องอยู่บ้านของสาวนาง ตกแห้งขนาดเลยสาวนางไปบ่ได้ตอนนี้ก็ได้ ถ้าเบิ่งสาวนางสิให้มันฝนเช้าพุ่นแหละสาวนางจังสิไป ตอนแรงๆพุ่นแหละพี่น้องก็บ่แรงแห้งเพราะว่ามันมืดฝนเนาะมื้อนี้ก็ได้ มืดไปแล้วก็ฝนตกสาวนางไปบ่ได้แล้ว ถ้าเบิ่งฝนเช้าพุ่นแหละสาวนางสิไปใหม่เนาะสิไปเฮือนยายแก้วพุ่นแหละ สิไปทักถามเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นไปจังใดมาจังใดเนาะพี่น้องสาวนางก็บ่ได้ไปเยี่ยมเบิ่งลาวหึงแล้วสาวนางก็จะไปเยี่ยมเบิ่งลาวอีกค่ะให้พ้นเช้าก่อนพี่น้องสาวนางเตรียมไว้สิไปหาลาวแหละแต่มันไปบ่ได้ตอนนี้ฝนตกเนาะ สาวนางค่ะให้พ้นเช้าสาวนางจังสิไปใหม่ สาวนางสิไปถามไถ่เบิ่งลาวเพราะว่า โดนแล้วสาวนางก็บ่ไปเห็นลาวเนาะว่าเราอยู่จังใดไปจังใดว่าเราสิ หาหยังกินเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งไปติดตามน้ำกันพุ่นแหละจะหน่อยพุ่นแหละสาวนางจังสิไปเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้มันฝนตกแห้งสาวนางไปบ่ได้ค่ะให้พ้นเช้าพุ่นแหละสาวนางจังสิไปเด้อพี่น้องถ้าไปติดตามน้ำกันพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งน้ำกันไปทักทายน้ำกันกับสาวนางเนาะว่าเราไปหาหยังมานี่ฮะ เราอยู่จังใดเนาะฝนตกเฮือนเรามันบ่หัวบ่สาวนางสิพาพี่น้องไป ถามเบิ่งน้ำกันกับสาวนางเนาะแต่ตอนนี้สาวนางยังไปบ่ได้ฝนตกแห้งเดี๋ยวนี้ฮะถ้าเบิ่งฝนเช้าเลยพี่น้องมืดตื้อๆแห้งผู้ฝนตกแห้งขนาดเลย เสียงมันก็อยากดังแน่เด้อพี่น้องเพราะว่าฝนตกเนาะ เอาจะน้อยจังไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องสาวนางสิปิดกล้องไว้ก่อนสาวนางกำลังมาสิออกเดินทางไปบ่ได้ โอ้ยสบายดีสบาย้ดีป้าตา
โอ ยเนาะ โดยสบายดีเนาะมานำกันพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย
เพิ่นตั้งช่องใหม่เนาะ
โดยโดย
ฝากหน่อยเด้อ
ฝากแน่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบาต้าเนาะ
โดยโดยโดย
สาวนางบ้านดงมะแงว
สาวนางวันดงมังแงว
โดยโดย
ก็เดียวว่าน้องมวยวันดงมังแงวแล้วเนาะ
สบายดีมือกล้องอันเนี้ย
เออสบายดีมือกล้อง เอาให้น้องมวยเพิ่นเลยถ้าเป็นมือกล้องจ้องไว้ก่อน โอ้ผ่านแล้วบ่หรือจังได
ยังอยู่บาต้า
เอานั้นผ่าน
โดยเอ้ยฮะ
หากลังตั้งนี่
โดยโดย
ไปเลยตั้งให้
อันเมื่อหาเบาเล่าวอยู่บ้านอันนั้นเพิ่นแหละตัง
อ๋อทางอาจารย์เดียวกัน
โดยโดยอาจารย์เดียวกัน
โอ้ยเนาะ แต่อาจารย์เดียวกันสิพี่น้องเลย
ยังยังบ่ฮอดเดือนเอ้ยก็ได้ฮะก็ตั้ง
อ๋อ เนาะ
โดยโดย
อาจารย์เดียวกันไผสีแข็งกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมามาวัดดวงกันเบิ่งฉัน
โดย โดยโดยฝ่ายเอฟ
คลิป
ซี ทางอันบา
บาต้า
บาต้า
<laughs> เต้นอยู่โอ้
ว่ากันที่บ่ถึก
เนาะ
ตื่นเต้นแฮงเลยค่ะ ฝากเอฟ
อ่า
ซีทุกๆท่านเนาะติดตามช่องของสาวนางบ้านดงมะแงวเนี่ยเด้อ
โดยโดย มามาวัดดวงกันพี่น้องเนาะว่าครอบครัวของแม่ตู้เพิ่นนี่ผู้ใหญ่ทางใดสิเข้ามาเนาะเนาะ
โดยโดยมา
บ่ว่าทางใดก็ดีใจเบิดเด้อเนาะพี่น้องเนาะก็เว้าหยอกเว้าหัวกันไปว่าทางเอื้อยนางเพิ่นว่าอาศัยทางบ่าวต้านำสินะ
โดยโดย โดย โดย
เพราะว่าก็คือเว้าแหละเนาะทางน้องหมวยเพิ่นแล้วคือสิหลายแน่อ่ายังเขินอยู่น้องหมวยก็ได้
ยังเขินอยู่เอื้อย
เขิน
เคย
ยังเขินอยู่จ้ะ
อ่าเคยเข้าแต่กล้องผู้อื่น
โดย
อ่าเจอกล้องเจ้าของเป็นเป็นจังไดกลัวบ่
ก็บ่ เอาตอบได้ไหม
อ่าบอกกันแล้วแหละ
เขิน
บ่ต้อง
เขิน
โดย
เออเอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ลืมเดี๋ยวก็ลืม
ตื่นเต้นแฮงว่าตาเอ้ย โดยโดยตื่นเต้นแฮงแบบเว้าออกกล้องแบบบ่เป็นสิเว้า
ยังตื่นเต้นอยู่
บ่ฮู้บ่ฮู้ว่ามันสิผิดหรือสิถูกเนาะ
เลย แม่นแบบมันยังตื่นเต้นแฮงอยู่แบบเรายังบ่เคยเนาะ
อ่าเดี๋ยวก็เก่ง
อันนั้นแหละเอื้อยก็จะ
เชื่อว่าจักหน่อยก็กระโดดแล่นข้ามฮอดบ่อต้าคือน้องแววตากับบ่าวเวียดล่ะเห็นบ่เดี๋ยวนี้บ่ได้ยากบอก จับจวดจวดจวดก่อนเจ้าแล้วเดี๋ยวนี้เนาะโอ
โดยโดย้โอ้ยสาธุมันเป็นไปนั่นเนาะ
ยว่า แม่นเอาก็แต่ละคนประสบผลสำเร็จก็ดีใจนำ
ตอนนี้ โดยโดย
ไปจะเว้าแล้วก็เข้าไปหาทางครอบครัวเพิ่นว่าจังได
โดยไปไปนะ
ร่วมกันนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าครั้งแรกได้ แนมมาแต่ไกลเสียงเราก็บักใหญ่นี่หว่า น้ำ โอ้แต่แท้จริงแล้วนี้เนาะเฮือนเรา
ก็นางก็พามาเบิ่ง
อ้อยอ้อยกับน้องมวยก็มาตัดเบิดแหละ เนาะ อ่า
ค่ะมาเบิ่งอันกับอันยายแก้วอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง
น้องมวยมาเฮ็ดเป็นเติด โดยโดยโดย
มากับเบาต้าสาวนางก็ได้
โดยเอา
เพื่อนมาถ่ายเนาะ
อ่ามีแต่ว่าช่องไปช่องมันบ่ไปแล้วได้เอ้ยเอ้ย
บ่เป็นหยังบ่เป็น
อ่าโดยสบายดี
สบายดียาย
โดยสบายดีห้อยอ่ามาทางพี่มาทางพี่ เนาะ
พุ่นดานก็ได้ไปนั่งเอา
อ๋อ
โอ้โดยโดยโดย
เอาไปทาง
เราก็ไล่งัว
น้องเอ้ยนางผู้เจ้าอันผู้ไปที่มานั่น
โดยโดย
เบิ่งขอ
เอาขนมมาให้
ขอหนีบอันไม้ให้เด้อไปดูเด้อ บ่ได้ใช้ฮอดแนวกันลมพี่น้องเอ้ยได้อยู่ดอก
ลมก็อยากแห้งแน่เนาะ
ใช้ละหลานน้อยนั่น
คุณได้จ้ะแกส่งเล่นอยู่คน
โอ้โหเด็กยังน้อยเลยยัง ป้าเปยอยู่พี่น้องเอ้ยว่าสิอาดนำเนาะ
ไปเช่าเพีย
ป้าผู้เปิด
มันเล่นป้าเปื่อยมันก็ขึ้นฮอดบ้านพุ่น
โอ
เป็นอะไรก็ฝ้นตกมันนี่บ่ได้หัว
ย
เบี้ยก็เบิดนี่แหละเขาเนี่ยไปนำมาว่ากันนี่แล้วก็
บ่ยะ โอ้ ฝนตกหัวหมดเนาะ
นั่นเขาเมียนเอง
โดยโดย
ขนาดกลางเว้นกับเดือนดาวยังออกสลืออยู่เนาะ
อ่าลองเบิ่งมาตาช่องเบิ่งแหน่อยู่ทางในค่ะเบิ่งข่าวแล้วก็เป็นขอดเป็นอัน
เหม็นปลาแดกเด้อนะฮะ
ฮะ
นั้นอยู่ค่ะ
เหม็นปลาแดกเด้อนี่
เป็นบ่ได้โอ้ยบ่เป็นหยังบ่ได้นี่เนาะ
บ่ยาบ่ควรจะปลาแดก
โดย
ใส่
เหม็น
โดยโดยโดยมา
ชาวนางคือกัน
เอา
ถามไถ่เบิ่งเพิ่นอีกพาเบาตามาเนาะชาวนางก็ได้เพราะว่าเออได้โอกาสเบาตามาถ่ายก็อันน้องเทืองเพิ่นก็เลยชวนเพิ่นมาถ่ายเลยเพราะว่าชาวนางหาก็เปิดช่องใหม่เนาะก็อาศัยนำเบาตานี่แหละยันว่ามีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยยายแก้วลาวแบบอีตุนลาวสงสารเนาะฝนตกมันก็หัวตูบน้อยๆอยู่ก็คือว่าเป็นผู้หญิง
อ๋อมีหุ้ย แม่นแม่น โดยโดย
น้ำในเราก็บ่ได้มีเนาะ
แม่นแม่น
ไปตักมาแต่อยู่วัดพุ่นเจ้าเฮ็ดอะไรจะตักน้ำมาหันเจ้าหาเอาบ่
ไม่ได้ซักวานนี่หาหาเขาไปเอาให้
โอ
อื้
เบิ่งแหน่น้ำก็พุ่นแล้วบ่ตาเอ้ยปุ๊
ม โอ้แล้วใส่กะล่อนใส่กระตุกนี่บ่มาน่ะ
อยู่วัด อืม
ใส่กระตุกนี่แหละ
โอ
อื้
พี่น้องเนาะนี่
มโดยโดยโดยเจ้านางก็บ่ได้มีหยังเนาะ
ประตูไผฉันตัวนี้
คอกเป็ดคอกไก่ผู้เจ้าสวย
โอ้ย
<laughs> ขอบเป็ด
นี่แล้วใส่กระตุก
คอกเพิ่นได้อันนั้น
ขอบไก่
ใส่กะล่อนนี่พี่น้องมากิน
บ่แม่น แม่นแต่ในตู้นั่นแหละ
เออแม่นแม่นแต่ตัวนี้บ่ของเจ้าน่ะ
ของเพิ่นบ่ได้ โดย
เออ
อันนั้นก็คอกไก่คอกอันคอกแว่เพิ่น
โดยว่าแล้วก็แม่ตู้เพิ่นจักปีก็เอ้ย
หกสิบปลาย
หกสิบปลาย
โดย
ปลายมันเท่าไหร่
ปลายมันสี่ปีแล้ว
สี่ปีหกสิบสี่ปีโอ้พ่อตู้เด้ซั่น
เสียแล้ว
โอ้เอาเสียใจนำเด้
เสียไม่นี่เลยเสียไม่นี่ด้วย
อ อ่าบัดคืออันเลี้ยงหลาน
เลี้ยงแล้ว
คนเฒ่าเลี้ยงหลานพี่น้องเนาะอ่าอยู่กับหลานหลานน่ะจักปีก็
โดย เจ็ดปีป่ามัน
เจ็ดปีปลาย
โดยมันคนบ่เต็มมันได้ซั่น
โอ้
อื
โอ้เนาะว่าขออนุญาตนำ
มแม่นก็
อืม
คือแม่ตู้เพิ่นว่าแหละเอามือลงโลด
กินบ่กิน
อ่า
กินบ่กินมันก็บ่แม่นมันสิจัก
โอ้
ได้กินบ่ได้กินเป็นแม่นจะอยู่
แม่ของเพิ่นเด้ซั้น
ปะกันตั้งแต่สิใดพุ่นนะไปเอาแต่หน้าค่ายชะแนนมาหามึง
โอ
มันน้อยมันออกมามันรู้ออกอะเด้
้ บัดแม่เพิ่นน่ะไปไสซะเดี๋ยวนี้ปะกันแล้ว
โอ้ยก็หนีแต่โดดเนาะมันได้ให้ลูกแปดคนแล้วก็
ป๊าดโธ่
ลูกเจ้าแต่แท้บ่แม่เพิ่นค่ะ
บ่ลูกไผ่
โอ้พอว่าเอื้อยก็มาก็บ่ได้ถามแล้วได้
อาๆๆ
แล้วสิมาถามอีกเทื่อที่สองแบบ
อาถามเบิ่งดูเนาะ
เออลูกไผ่นะ
ลูกไผ่และลูกชายเจ้าอยู่ไสค่ะ
ลูกชายเจ้าอินก็อยู่นำพ่อนำแม่เฮ็ดหันนี่มันก็อยู่พุทธเฮ็ดปลาลาได้เฮ็ดพ่อบ้านคนสวรรค์นี่ได้เฮ็ดแม่เฒ่าเรา
อื ม
เฮ็ดหันนี่สู้นะฮั่นเขาละบ่ให้ไปไสเขาอาศัยมันเฮ็ดนาเฮ็ดนามัน
อืม
โอ
ไว
อื้
อา
ม
นั่นแล้วหักเฮ็ดได้ขายทานกันเนาะนี่อยู่นำเพิ่นเนาะรถอันใดก็เพิ่นเบิดซื้อไม้ก็เงินเพิ่นรถละแสน
แม่นๆพอได้
เอามาให้แต่เช้าแต่สามสิบมันก็บ่มี
อืม ขอโทษเด้ออันได้อันจะมีลูกจักคน
สองคนปางนี้ก็มือกุดนี่เด้วางได้นี่เด้
ป๊าด
อันกงหลอนเพิ่นมาถ่ายรูปถ่ายห้อยเอาเด้
อ๋อ
โอ
อ๋อ้
เฮ็ดหยังแต่มันให้นะเฮ็ดจังได
เป็นจั่งใดคือว่ามือกุด
อืม
เอาเพิ่นซื้อนะมาให้แกงไรงัวแนวสองสวนมันละบ่ไหวเด้จ้ะมันจากเมื่อเวียงนะมันก็เลยบ่มีเงิน
อืม
ว่าหยังบัดแนวแกงไล่งัว
ขอเพียงแต่ว่าแม่น่ะได้ย้ายตัวนี้ออกตัวนี้
เอาหยังก็แกว่งใส่งัวและมือกุด
เพิ่นซื้ออีช่างมาให้มันละบ่เป็น
หมักบานน่าสิเป็นหมักบานหรือว่าลูกปิงปองดึกแตกตึ้มๆหั้นบ่
สำระเบิดได้
โอ้โธ่
โอ้
มื้อนั้นน่ะไปหาเก็บมะกอกมาขายเนาะแนวแม่ก็ไปเก็บมะกอกหั้นนะมาขายเออ
อืมๆๆเอาลองเล่าให้ฟังเบิ่งก่อนซั้น
โดย
เราได้ยินเสียงห้องก็ก็ได้ยินเสียงดังตึ้มหั้นนะเสียงเพิ่นนั่นล่ะเสียงลูกนั่นล่ะ
อืม
อืม
ลูกเสียงที่ช้างคือเสียงในสวนอ้อยไผไปเห็นหยังใช่ลูกกูว่าขอโทษนำ
โดย
หรือว่ามันเป็นหยังว่าแต่เก่ามันบ่ได้ยินนะเสียงห้องหากบ่จื้อคักเสียงห้องนี่มันเสียงลือได้เลือดมันออกหลายเดิ
อื
อืม
ม
อืม
อ๋อปานนั้นยังไล่งัวจนออกวีดงัวสิบไปตัวนะ
ป๊า
อืม
ด
โอ้ยเขาลั่งมาเบิ่งบ่ทีบเขาอีตุนฮะ
โอ้
แล้วก็โทรเอาเจ้าของ
ย้านเลาจูดแหละแบบว่ายังบ่ทันดึกชับมัน
มันบ่เป็นทำนะ
แตกก่อนเนาะ
มันทึมก่อน
อื
อ้า เนาะ
หมดแล้วอันนี้ฮะ
อืม
กระดูกกับแบบนี้แล้วมันเคยแบบนี้แล้วเสือสามสี่ตัวมันแก้ยากมาตัวเองบ่แม่นว่าจะพูดว่าจะคายหั้นนะ
อา
อืม
สิมาแล้วตายตอบมันหั้นนะ
อา แบบเหลือใจ
เอาเรือใจแล้วเขาสิมาแต่งเขาบอกนั่นแหละสิเฮ็ดบ่ฉันแนวสิตายกะ
อา อ๋อ
แม่นอยู่อยู่สวนกันเนาะ
โดย
อันผู้เอามาให้ก็คิดแหน่
อา ๆ ๆตอนนี้เพิ่นอยู่ไสตอนนี้
ห่าน เพิ่นเมื่อแล้ว
โอ้ น่ะแต่เพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่บ่
อืม
หากว่าเที่ยวสองสามมื้อนี่แหละงัวเข้าหลายแล้วบ่ไหวเมื่อย
อ๋อ เพิ่นมีครอบครัวแล้ว
โอ้บ่มีได้เฒ่าบ่แฮงเป็นลูกไผลูกเขยเต็มเฮือนหมดแล้ว
อ๋อ
อื
อืม
มอือๆและอันผู้ผู้ได้ลูกอันนี้ค่ะผู้น้อยบ่
ผู้น้อยลูกหลาเขาคุบเอามันก็ได้พอได้มาชาตินั่นแหละ
โอ
เออ พอได้ว่ามี
้
มีเมียนำหมู่
เด็กน้อยนี่เขาบ่ว่องนำผู้หญิงแต่ใดคือ
โดย
อ๋อ
กันเบิดบักนี่ก็สามสิบปลายแล้ว
อา
อืม
เขาบ่ว่องนะคิดใส่
ๆถือว่าเติบหนึ่งอยู่ซั้นเท่าที่แม่ตู้เพิ่นเล่ามาเนาะ
โดย
อ่า แล้วเจ้าน่ะมาเฝ้าสวนอ้อยให้เพิ่นคือกันบ่หรือแบบใด
คือ บ่ได้เผาตั้งแต่อยู่แคมป์เนาะป่วยโซบัดเฮ็ดเวียกยามหยังบ่ได้ลูกเอ้ยสิเว้าแจ้ง
โดย ๆ
ยามได้แล้วเขาก็ให้ออกเนาะแล้วมาขออยู่นี้ขออยู่จะเฮ็ดเอามาจะเฮ็ดนี่ก็ว่าได้นะเอาผัวมานะ
อา อือ ๆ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 
มาแล้วก็ไปตายนะฮั่นเด็มาได้เสียบ่อนบักน้อยนั่นแหละ
อ๋อ
ก็บ่ทันได้ปลุกได้ไปสั่งดอกตูบอันนี้หั่นมามาแต่แคมป์นี่ไม้ตอกอันนี้เอาก็ตั้งรักสี่ละ
อา ๆ อ๋อ
ก็บ่ได้เสียในขี้ดินนี่ก็ไม่อันนี้แหละปูได้มาอันนี้แหละ
อ๋อ เอาไม้นี่เลย
เอาไม้นี่แหละปูเพิ่นนะฮะเราเป็นแห้งนี่มันเอาใส่บ่ทันในพื้นไทยก็บ่มีเนาะ
อา ๆ ๆ โอ
นี่บ่มีพ่อเสียให้แม่มีเงินสามพันกีบเดือนก็ล้านห้าบ่จักซื้อข้าวซื้อน้ำก็บ่ได้
้ อา
ประหยัดส่ำใดนี่
โดย ๆ
โอ้ยไผบ่เห็นนำมันจะสิบ่ตายอืม
ชีวิตเราก็ถือว่าเนาะ
อืม ชีวิตดีเลิกเลยบ่มีผู้เทียบ
แล้วบัดนี้แหละอันมันเดือนหน้าแบบว่าตะกี้อยู่หั้นผัวเฮ็ดเวียกบ่จั่งใดเงินเดือน
ผัวเฮ็ด
เฮ็ดเวียกหยัง
ยามล้านเอ็ด
โอ้เฮ็ดยา
เท่าใดแล้วก็บ่เว้าเท่านั้นก็ซื่อๆอยู่บ้านบ้านเมืองว่าโอ้
เป็นยา
จำ
ยนะ
จำบ่เข้มแข็งแหน่ จำบ่นี่แหน่ เว้าขออนุญาตนำ พออยาก
ว่าจ้ะ
เหลอพู้นใด
แม่น
พออยากเลิก
เลิกแล้ว
ๆ ลัก ๆ พู้นแหละ
แม่น
บ่เลิกบ่ลักพ่อจะกินยาตาย
เพราะว่าผัว ผัวผัวเสียบัดอยู่ผู้เดียวเนาะ
อา
ผู้เดียวบ่ได้มีเผาผัวนี่กลางคืนจนแจ้ง
อา จักอันใดผัว จักอันใดลูกเลี้ยงหลานบาดนี้
ลูก โอ้โอ้โอ้บ่เบิด
เฒ่าแล้วผู้หญิงบาดหาเงิน
อ้ายน้องก็บ่มี
อา
อืม
อาศัยอยู่กระท่อมจักปี
หากระปุกนี่เอาคอน้ำเพิ่นมา
แต่กี้อยู่ไสหลักๆเลย
ที่อยู่แคมป์
กี้อยู่แคมป์
โดย
แล้วก็ย้ายลงมานี่
งานลงมันอยู่
อา
อันบ้านบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าอะนะ
โอ้ประทามเพิ่นก็ได้มหาไซพุ่นพ่อแม่ตายไปแล้วมาจะได้ปีสี่ชาติ
โอ้
เพราะว่าชะนางก็มาก็บ่ได้ถามลาวเนาะ
อืม มหาไซพุ่นละพักแข่งขมวน
เราก็สิถามลาวอันนี้แหละแบบโอ้
เออมาแต่ไกลอีหลีซั้น
พุ่นละ โอ้ยมาแต่แต่เล็กแต่น้อยพุ่นละ
อืม
สิเมื่อหาผู้ใดเฒ่าแล้วเขาก็สิตายไปแล้วว่าขอยันผู้ใด
อืม โดย ๆ ก็ตั้งแต่มาก็บ่ได้ อั่น สืบข่าวสืบคราวเมือเลยบ่เจ้า
เขาบ่ได้สืบแล้ว
อ๋อ
ตะกี้เอาเมื่อตั้งแต่โดนเมื่อ
อือ ๆ ๆ ๆ
อ้ายเอ้น้องกะเขาก็ตายไปแล้วเนาะไผสิ
โดยโดย
เนาะ
โซนหาทุกวันแห่งเต็กแล้วนี่
อา ๆ ๆ ๆ
เพิ่ดู
อ่ะเดี๋ยวลูกสิถามเนาะ
ทางใน
อันนี้ก็คือเว้าแล้วอย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อเนาะ
โดย บ่บ่ว่าหยังดอก
อ่า คือทางแม่เพิ่นเนาะก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวพี่น้องเอ้ยถือว่าถ้าจากที่เพิ่นเล่าให้ฟังนี่ก็ถือว่าเติบ
อื ม
อ้าวเสีย
หนึ่งหั้นนะ ชีวิตหรือว่าการสู้ชีวิต
ฝนตกเราเว้า
การดิ้นรนของเพิ่นนี่ และถ้าสมมุติว่าปาฏิหาริย์มีจริงเนาะ
มันหัวเนาะ
ถ้าว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยนี่
นั่นแหละ
เจ้าขาดแคลนเจ้าขาดเหลืออิหยัง
ผู้ข้านี่อยากได้ดิน
ได้ดิน
โดยพอได้ลงตูบลง
อืมน่ะเบิ่งแน่
พอได้ล้มตูบ
ถาม
บ่นอนเรา
พอได้เป็นของเจ้าของ
เอ้าพอบ่ได้
อ่า
เว้าไล่ให้นั่นนี่เป็นค่อยหมู่นะว่าอันนี้ให้เปลี่ยนแลกเปลี่ยนกับอยู่นี่ได้ปลูกตูบได้อันเฮ็ดให้เฮ็ดนี่พวกคอกนี่ได้
เอ่ อ เจ้าอยู่นี่เช่าบ่หรือว่าแบบใด
บ่ได้เช่าแล้ว
อ่า
มันจำเป็นแล้วบัดนี้ มันจำเป็นแล้วเนาะผัวก็เสียแล้วบ่มีเพียงไปบัดนี้ไปแล้วก็อยู่นี่จำเป็นเพิ่นละให้เฮ็ดหัวเฮ็ดคอกให้
อา ๆ ๆ อา
ไล่งัวไล่ควายมันหยังทุกสิ่งอย่างไปว่าแลกเปลี่ยนกัน
แลกเปลี่ยนกันแต่เงินเดือนเด้ได้บ่
โดย บ่มีข้าวก็บ่มีอยู่ละล้า
บ่มี อยู่ล้าล้าแต่ว่าให้
โดย
ให้อยู่ แต่ว่าให้เผารั้วเผาสวนให้
อ้าวข้าพกตูบอยู่ดินเพิ่น
โอ
อื
นี่เข้าใจแล้วบ่ลูกเอ้ย
้
มโดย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 
อืม
พอได้ล้มตูบก็เอาพู้นน่ะ แล้วถ้าว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมา แม่พอสิหาได้อยู่บ่ดินแถวนำมื้อนี้อยู่ไสมีขาย
มีนะมื้อนี้หามีคนอีตุนหลายอยู่หากแต่ว่าบ่มีเงินลูกเอ้ย
โอ้ แม่พอรู้บ่ราคาย่อมเยาพอล้มตูบล้มผาม
โอ้ยแม่ไปขอก็ได้คะแนนแม่ว่าโอ้ยได้แล้วเงินเท่านี้แม่ไปขอใส่ก็ได้ดอก
เอ้า แม่คิดว่ากะว่าเท่าใด เอ้า
<laughs>
กล้าบ่
สิกล้าไปขอ เอ้า สิกล้าไปขอไปหยังเพิ่น
โดย ช
อยากอยู่ในนี่ได้แถวบ้านนี่แล้ว
โดยโดย
เออ
ก็
โดย
โดย
สิเข้าในบ้านเลยลูกเอ้ย
โดย โดยเอ้า
โดยอันสมมุติว่าเท่าไหร่เนาะ
สามหมื่นนี่สิให้มันได้นะอันสิบห้าเมตรโดยสิบห้าเมตรมณฑลเลยสาวขอ
สามหมื่น สิบห้า สิบห้าเมตรคูณซาวเนาะ หรือว่าซาว
อ่าสิขอเอานะชาวคุณชาวก็นบเอานี่ละ
ซาวคูณซาว
พอได้ขุดหนองขุดแหนงแหนงอยากได้ดิน
สามหมื่นบาทพี่น้อง
อืม
เลยลูกเอ้ยจุดนั้นฮะ
ได้ดิน
โดย
กับน้ำเลยย่านะเดี๋ยวนี้
อ่าดินน้ำเนาะ
อืม
โดย
สาธุเนาะขอให้คลิปนี้
คันว่าถ้าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอันนั้นอันนี้เพิ่นส่งมาก็สาธุยังว่า
อ่าจั่งใด อ่าถูกแชร์ไปหลายๆเนาะ ให้กับอ่า
โดย
ผู้มีจิตใจบุญจิตใจเมตตาเพิ่นเห็นนำกัน
อยาก อยากออกแต่นี้แต่ว่าเมื่อย
อืม
โดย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 
ล้าอย่างนี้
อืม โดย โดยเนาะ
อืม
อยากได้ดิน บัดข้าวน้ำจำปาก็คือกันเนาะ
โดย โอ้ยช่วยเหลือสาธุแล้วแห่งดีแล้วอันนั้น
เพราะว่าข้าวนี่คือเว้าแหละซื้อข้าวโลข้าวป๋องนี่ก็
พอได้อันเงินนาไปน้ำเนาะ
โดย
โดย
กินไปวันวันก็ไคแน่ แต่ว่าดินนี่
เอา
บัดเฒ่าชะแลแก่ชรามาเนาะพี่น้องเนาะ
จำเป็น
หรือว่าเว้าแบบความขี้ร้ายหั้นนะ
อืม โดยโดยคือว่า
อ่าก็ถือว่าพอได้อยู่ดินเจ้าของ
แม่นคันว่าเราตายไปก็คือว่าตายใช้ดินเจ้าของ
ตายก็พอได้ตายซะหั่นนะ
อื
หั้นนะบ่ตะ
ม
ก็คือว่ามันก็ดีอยู่แล้วเราตายใช้ดินเราเองเนาะคันตายใช้ดินบนอื่นเราก็ถือว่าได้ล้างดินเขา
อ้าวน้อยนี่ก็ย่ามัน คือแบบนี้แล้วเห็นบอกเงินตาน้อยแม่รับจ้างนะจนสิตายได้
โอ้
อ๋อ ได้ ได้เท่านี้ ได้เท่านี้เนาะ
บ่
บ่แม่นอีก
อันคอเนี่ยเพิ่นนะความทุกข์ได้แม่นี่เพิ่นเชียร์ให้ผัวได้สี่ล้านเพิ่นประมาณในบ้านนี้
อาๆ ๆๆ โอ
นุ่งเสื้
้
บ่ได้กินบ่ได้ย่ำหยังเบิด
อแม่นละ
โอ้โดยสบายดีบ่ล่ะ
อืม อืม
สบายดีลูกนกไว้ลูกนกเพิ่นติ
มาแล้ว โดยโอ้เพิ่
อืม
บ่ได้เต็ม
นชื่อจั่ง
สบาย
ได้
ใดอะน่ะ
อ้าวบ่เต็มอีกเลย
บ่ได้เต็มร้อยได้
สบายดีละเนาะ
ฮะเพิ่น เพิ่นชื่อจั่งใดล่ะ
ถามดูฮะ
บักหล้าเจ้าชื่อหยัง
ทีนี้ลูก
หือ
บอกเพิ่นให้แม่ลูกนางไว้นกไว้
เจ้าชื่อหยัง บ่าวมีขนมมาต้อนอยู่เดะนี่
บอกแม่นี่คันคันอยากขนมขนาดนี้เอาขนมมาต้อนนี่จะ
เพิ่นมาแล้วนะ
อ่า
ชื่อได้ใดฮะ
เจ้าชื่อหยัง
บอกนี่
หือ ชื่อกิ่งโอ
บอดก็ข้างเหนียว
้
<laughs>
บอดข้างเดียว
โดยโอ้ยแม่คันไปเป็นมานี่สิไปใหญ่เลี้ยงหลานนะ
เอาบ่ขนมหะเอาบ่ขนมหะนุ่งไม่เชื่อฮะคันอยากขนมนุ่งเชื่อเด้อ
เฮ็ดสิได้ได้เสื้อก็หานู่นลูกเออ
เออหานุ่งเสื้อจับเจือทำ
นุ่งเชื่อนุ่งเชื่อไว้ไว้
จั่งซั้นแหละบ่าวบ่มาดุได้
อืม
อืมนุ่งเสื้องามเด้อ
หนึ่งมากก็คำว่าเนาะ
เดี๋ยวบ่าวมาดุๆ
ท่านผู้ใหญ่จะดีบ่คือเห็นมันจะได้ตู้ด้านนี้แล้วดินแล้วแล้วก็จะขออันความช่วยเหลือนะ
อื ม
โดย
จะเอา
ก็นอก
โดย
หลานเข้าโรงเรียนน่ะนะพอชีวิตมันเออ
โดยโดยนอกจากเอื้อยนางแล้วก็ซุมลูกนี่มีผู้ใดมาอยู่บ่
เลย มิตรชาวนางกับนี่แหละ
โอ้หากำลังเท่านี้
เออ
กับอันฝ่ายพ่อบ้านเนาะเพิ่นเอาอันเพิ่น
เออกับพ่อใหญ่บ้านเพิ่น
ในบ้านเพิ่นมาช่วย
มาถ่ายเพิ่นอีตุนเพิ่นมาส่องเบิ่ง
โดยมามามานี่นี่มามามานั่งนี่บักล่ะ
เด้ล่ะขนมนี่มานั่งนี่ไว้ไว้
เออบ่าวยังมีพร้อมอยู่ในรถนั่น
อ่าๆขนมหั่นเด้นะบ่าวก็มีค่ะ
ขนมขยังเพิ่นเอามาให้นาง
อ่านบมือขอบใจพร้อม
นบมือขอบใจไหมลูก
ดีๆนบ
นบนบมือก่อนนบมือก่อนเออ
ขอบใจกล้องไว้ไว้ <laughs>
สาวนางแล้วก็เอาข้าวมาให้กินข้าวสาวนาง
เดี๋ยวยังบ่เคยเนาะ
โด
เลยเห็นตัวแบบยอมกิน
โอ้ข่าวแต่
อ่า
เมื่อย
ข่าวแต่ค่อยมาให้ผู้บ่
พุ่นแล้วแต่อันนั้นแหละ
ก็ยังบ่เบิดอ้ยู่
โอ
เอายอมกินไปแล้ว
ก็ยังอยู่หั่นน่ะบ่ตาเอ้ยเราก็เออก็ถือว่าเราก็บ่ได้เปลืองเนาะ
บางบาท หานหน่อไม้ไปเขาก็ตักให้นะ
โอ
สาวเอ้ย้
โดย
เออข้าวกระดอกกระแดงเขาก็ให้ก็เอามาเมียนยันบ่ทันข้าวกระดอก
นางเพิ่นก็มีจิตใจดีจิตใจงามมาแบ่งมาให้
โดยโดย
กระแดง
อ่าช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
เขาให้ละเอาข้าวกระแดงกันนะ
โดย
บ่าวเวียด
อืม
เป็นในนั้นแล้ว
บ่าวเวียดเอ้ย
โอ
เอาขนม้มาให้น้องเพิ่นแหน่
บางงานจะพาขึ้นหาเพิ่นแม่ว่าจังได
<laughs> เออเนาะ
<laughs> กินแล้วเลยล่ะคันอยาก
เออบ่กิน
<laughs>
คนบ่
ฟังความ
บ่กิน
ได้เต็มได้
แม่ตู้อยู่ได้ซั่น
เออฟังความอยู่เนาะจ้ะ
บ่กินแม่แม่ว่าเราฟังความลูกเอ้ยเด้อเอ้ยฟังความได้น้องจังได
เออ
อยู่นำแม่ตู้
ไล่งัวไล่แบมื้อเช้านี่พวกงัวโคมตานี่ย้อนแม่ประทานงัวมันลูกอ่อนทั้งเบิด
อืม อืม
ก็คือแม่ตู้เพิ่นเว้าแหล้วน้องเพิ่นก็แบบว่าบ่ได้ค่อยซุ่มซิมกับผู้ใดแล้วก็บ่ค่อยมีผู้ใดเข้ามาอ่า
โอ้ย บ่ผู้เดียว มักเล่นกับสัตว์
อยากให้บ่าวมาดุอยู่บ่
มีแต่
โดยนั่นน่ะลูก
ฮะ
อืม
นบละว่าโดยบ่ต้องว่านี่มัน
โดยเว้าอยู่ เออ
โดยโดยงามๆไหม
อ่าอยู่จักปีอยู่จักปี
คน
<laughs> อา
บ่ได้
อ่
นั่งดีๆเลย
เข้าสังคมหมู่คู่อันสิว่ามันอาย
า สิได้พี่สิเป็นบ่าวแล้วก็มื้อนี้
อืม
อาบน้ำอยู่ไสแต่ละมื้อ
น้ำน้อง
น้ำหนองพะลานอยู่ไสเด้บ้าน
อ๋ออยู่ในบ้าน
น้องขี้ต้มเบิดละ
โอ้ในบ้านพู้น
อัน
โดย
อันอันน้องที่ว่าบ่อนค่อยไปหางัวอันน้ำขุ่นๆอะนะฮะ
อันนั้นแล้ว นั่นแล้ว
โอ้ยบ่าวตาเอ้ย
ใครไปสิไปหานี่
เอื้อยไปหางัวน้ำมันขุ่นแฮงแท้ว่ะ
เออ
อ้าว
โอ
ใครไปสิหา
้
อาบห้องน้ำห้องในเพิ่นก็เจียมใจเพิ่นนะว่าพื้นไฟเพิ่นใดก็ได้ค่อยมันคนกึดเบิดแล้วนาง
เออ
โดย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 
เอ้ย
เสื้อผ้าหน้าแพรก็คือเห็นแล้วเนาะบ่ต้าส่องเข้าไปก็กึ่งปึงกลางปางอยู่อันนี้เนาะ
ข้อย คิดว่าเจ้าอาบน้ำแบบน้ำดีๆบ่แม่นเนาะอาบน้ำขี้ตมบ่อนเขาเฮ็ดทางเนาะ
ผ้าห่มผ้าแพรก็
อ้าว
อืม
โอ้ก็ถือว่าชาวนางก็
ก็ฉันก็บ่แบบนี้แล้วโอ้ย
อืมเบิ่งมือเราว่าได้
นี่ก็เป็นบาปไม่มียากินนี่เด่น
อาๆบาดบ่เป็น
อืม
อ่ามันกลายเสื้อเลยแต่ผัวเสียแล้วบ่มีเงินมีคำเนาะตะกี้เพิ่นก็ติดเอา
หยัง อ๋อ
แม่น
มีเงินเดือนผัว มันก็ขึ้นแล้วบัดนี้นึงมาเฮาก็เข้าป่า
แบบ มันมันมันถูกยาอ้อยยาหยังบ่จักตู้
ยาครบเบิดแต่มื้อนี้นะแต่มื้อนี้
โอ
มันคือ้เป็นแบบนี้เนาะ
กินปลาแดกกินหยังมันผิดอยู่แล้วของเฮาบ่มีเนาะมันก็กินอยู่แล้วปลาแดกเนาะในคนลาวหามันบ่มีมันก็ขึ้น
อืม ปัด
เอาเนาะผู้ใดรู้วิธีพี่น้อง
อืม
อืม
ยาหยังมาทาแต่ว่าถ้าว่าบ่าวต้าสิซื้อมาให้คือเห็นอย่างเดียว
ยาอันนี้ ยาเป็นหลอดนะ
คือยาแมงงอดหั้นเนาะ
เอ้ยอันนั้นแหละเขาบอกหัน
ซั่นบ่
โอ
มันน่ะบ่จัก
ยาแมงงอดเซา
้
โดย
คักแน่แม่นบ่
เขาบอกมาท่าดีรถยายว่า
อื
โอ้ เอา ๆ เดี๋ยวมื้อหน้าสิซื้อมาต้อนซั้น
หากบ่จักดอกเขาว่าว่าหูไม่งอด
โอ้เพราะว่าสาวนางก็บ่ฮู้ว่าเพราะว่าเนาะเพราะว่าสาวนางบ่เคยเห็นก็บ่ฮู้ว่าเขาใช้ยาหยังหั้นนะว่าตะ
อืม มันขึ้นตลอดแล้วนะหาหน่อไม้หน่อไม้เนาะหาแพงหั่น
อื มโดยโดยโดย
ไปกินไปบ่มีแนวขะลำ
ยาแมงงอดเนาะ
นั่นแล้วเขาบอกเออฉันก็บ่คิดว่าจำนั้นแหละไม่งอดเขาบอก
โดยๆ โอ
อืม
้
ว้าเจ้าปันแฮงอาบน้ำแบบน้ำเปื้อนๆอันนั้นเนาะ
โอ้ยตายแล้วเปื้อนมันยามัน้ก็
โอ แบบน้ำขุ่นแห้งนะปะตาเอ้ยเอื้อยไปเห็นนี่
เออ
ว้า
มีแต่ว่า
เว้นในประสาทเครื่องกระสักนะฮะ
คือเว้าหั้นแหละ จักสิช่วย
โดย
ก็เครื่องมัน
จั่งใดพี่น้องเอ้ย ช่วย
และอันจากนี่มันก็ได้
อ่าเป็นกำลังใจให้เพิ่น
เห็นว่ามันแห้งแล้วก็มานะ
โดยโดยโดย
คุมื้อนี้เด้เฮ็ดหยังอ้อยคือเบิดแล้ว
เบิดอ้อยนี่บ่หาหั่นหานี่ได้ไปแลก้
โอ ได้มื้อจักพันล่ะ
พักผ่อน โอ้ยหลังมือก็สามพันหลังมือก็สามสิบเงินน่ะหลังมือก็บ่ได้เขาเอาข้าวให้แล้วก็มันแล้ว
บางมื้อก็บ่ได้ซ้ำ
อืม
สานางเอามาให้นี่แหละได้พักผ่อนแน่ฮะข้าวได้กินได้กินแน่นะไปกูมือกูมือน้อยตายที่เพิ่นนี่แหล้วเอามาให้อันนุ่งอันถือเก็บ
โอ้ โอ
โด
มาให้ที่แม่น
้
ยโดยโดยโดย
หมดอันนี้นุ่ง
ใครแน่
สงสารเพิ่นแล้วก็เก็บชิ้นเก็บ
มันแนวบ่มี
แม่นๆโอ้ดีๆ
เชือให้ลาวบ่ตาเอื้อยก็ได้
ๆเนาะ
แบบสงสาร
อา
ก็
เพิ่นนี่แหละเอามาให้สิ้นก็
บ่จักแนวเฮ็ดเนาะก็เห็นลาวบ่มีอันนุ่งอะนะเอื้อยก็
แม่น ๆดีแล้วดีแล้วเนาะ
พอมีอยู่หั้นนะเอื้อยก็เอ้า
แม่นี่ทำบุญให้คู่ทิศคู่วันพระบ่ได้อยู่มี
อยาก
โอ้
บ่มีก็แม่นไปแม่น่ะ
เฮ็ดบุญคือกันเนาะตู้เนาะ
อยู่วัดนี่
โดย
บ่าวเวียดเอ้ย
เพื่อเอาเพียง
โอ
เอาขนม้กับนมมาให้น้องเพิ่นแหน่
ในลูกคือลูกนมมันบ่กิน
แบบ สุดๆเลยบ่ตาเอ้ยชีวิตเราท้อ
แม่บอก
บอกหลานแล้ว เนาะ เอ
<laughs>
อ บอกเอาโลดตู้เอ้ย แนวใดมันสิดี
โอ้ยฟังความได้
จบสิคักสิงาม
หูความได้
อาบน้ำเบิ่งในฮุกแน่ในหูแห่งอาบน้ำขุ่นเดี๋ยวเนาะ
<chuckles> อา
ขี้ตุ่ม
<laughs> มีแต่
อย่า
มีแต่ขี้ตมใช่ไหมโอ้
คนใหญ่ก็ยังปานใด
อา
โดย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 
แต่เก่าก็สิแบบนี้เนาะ
โดยเอาฉันเฮากะ
คือฝรั่งนี่อันนี้รถเขาจะผี
มันกะค่ำลงไปแล้วเนาะเฮากะสิ
อย่ามันยังว่าที่
อา เฮ็ดไปหั้นแหละตู้เอ้ย
ลาอัน
ก็อย่าหากินบ่ข้ามมือก็อย่าลูกเอ้ย
เราเมื่อแล้วเนาะชูๆเด้อยายเด้อคันว่ามีผู้ใหญ่ใจดี
โดย
มาช่วยกะสิรวรวมกันเนาะ
โดยโดย
ทางช่องเจ้านางกับเบาต้าเนาะเอื้อยกะ
โดยโดย โดย โดยเนาะ <chuckles> โดยเอาสบายดีซะเอื้อย
ค่ำแล้วก็สิเมื่อแล้วว่าต้า โดยโดยโดย
ขอบมุกขอบใจหลาย ๆ ที่พามาแล้วก็เฮ็ดให้ทางหลาย ๆ คนได้รู้จักกับแม่ตู้เพิ่น
โดยโดย
โดยโดยโดย
อ่าหวังว่าเนาะ บ่ช่องใดก็ช่องหนึ่ง
โดย
หรือว่าเชื่อว่า
โดยโดยสาธุเอื้อยก็ได้
แม่ตู้เพิ่นต้องได้รับการช่วยเหลือเนาะ เอาสบายดีบ่าวเวียดโด
โดยโดยโดย เอ้ยสบายดีบ่เวีย
ย อ่า
อยู่ใน
นี่
โดยโดย
โพดเนาะ
ลูกซื้อมาต้อน
โดยโดย
โดยโดยโดย
อืมขนมกับนม
<laughs>
อยู่ในโพดไผก็บ่เห็น
โดยโดยโดยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็กับบ่เวียดแล้วก็บ่าวต้าเนาะ
อยู่ในโพดไผก็บ่เห็นเพิ่นว่า อ่า นบมือ อ่า ขอบใจบ่าวเด้อ
แม่นางก็ได้เอาลา
อ่านบมือ
โอ้ยฟังความ
จะหน่อย
เบิ่งดู
ได้
จึงสิลากล้องให้พี่หมวยเพิ่นเนาะเอา
นก
สบายดี
นกมานกนกมา
<laughs> พี่หมวยเพิ่นสิลากล้องฝากเอฟซีทุกๆคนแน่
ฟังความ แน่นกดู เอา
<laughs>
สาวนาง
ฝากให้เพิ่นอันนั้นแน่
ฝาก เอฟ ซี ทุกคนเด้อ ฝากติดตาม
โดย
ช่องของแม่นางเด้อ
ขอนกมาก็ได้นะแม่ก็สงสารแม่อยู่
ชื่อช่องว่า สาวนางบ้านดงหมากแงวเนาะ
ได้
เฟซบุ๊กว่านาง
โดย
ขอนำเพิ่นข้าวเพิ่น
นางเด้อฝากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทุกคนเด้อ
ขอนกเอานี่เลย เดี๋ยวลูกหลานแล้วแม่ก็ยังไม่ได้ตาย
อันฝากติดตามของแม่นะ กดไลค์กดแชร์ได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดยโดยสาวนางกับมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องสาวนางกะ เพราะว่าค่ำลงไปแล้วสาวนางก็มาถามไถ่เนาะชีวิตของยายแก้วเพิ่นเนาะพาบ่าวต้ามาเนาะ สาวนางก็ มาเยี่ยมมายามเพิ่นอีกว่าเพิ่นไปจังใดมาจังใดเราก็หาหน่อไม้หน่อมันคือเก่าเนาะพ่อใหญ่ใจดีแม่ใหญ่ใจดีบ่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศเนาะทุกๆท่าน บ่ว่าประเทศไทยเนาะหรือว่าต่างประเทศหรือว่าประเทศลาวของเฮาเนาะ กับผู้ใดแบบว่าสนใจอยากช่วยลาวก็ทักมาทาง เฟซบุ๊ก ของสาวนางเด้อ พ่อใหญ่ใจดีทุกๆท่านผู้ใดแบบว่าเอออยากช่วยลาวให้สาวนางเป็นสะพานบุญสาวนางก็เห็นดีที่เป็นสะพานบุญให้เนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวนางแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าแต่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศหรือว่าประเทศไทยเนาะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ที่เข้ารับชมและรับเบิ่งคลิปของสาวนางตัวใดสาวนางเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็สาวนางก็สิได้ลาไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันก็ค่ำลงไปแล้ว ตัวใดสาวนางเว้าผิดเว้านั่นก็สาวนางขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดอันนั้นก็กดไลค์กดแชร์ให้สาวนางแน่กด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจสาวนางเนาะเพื่อ เพื่อสาวนางสิได้เฮ็ดคลิปอีกต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี